ระทึกรถพ่วงบรรทุกน้ำมัน สี่หมื่นสามพัน ลิตรหลุดโค้งหงายท้องคนขับเสียชีวิต ระทึกรถพ่วงบรรทุกน้ำมัน สี่หมื่นสามพัน ลิตรหลุดโค้งพลิกคว่ำหงายท้องคนขับคอหักเสียชีวิตตำรวจเร่งติดต่อบริษัทเจ้าของรถให้นำอุปกรณ์และรถมาเปลี่ยนถ่าย เมื่อเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจโทธิติพัฒน์ คำรังสีสว สอบสวน สภ.เมืองชัยภูมิรับแจ้งจากศูนย์วิทยุ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด สถานีตำรวจภูธรรมยุงว่ามีอุบัติเหตุรถบรรทุกน้ำมันเสียหลักพลิกคว่ำบริเวณก่อนถึงโรงงานฟักไข่บ้านซับรงไซตำบลนาเสียว อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ถนนหลวงหมายหมายเลข สองร้อยหนึ่ง สายชัยภูมิ แก้งเคราะห์ขาออกเมืองชัยภูมิ ช่วงหลักกมที่ หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่หนึ่ง จึงรุดไปตรวจที่เกิดเหตุ พร้อมหน่วยกู้ภัย มูลนิธิสว่างคุณธรรมชัยภูมิรถน้ำอบตนาเสียว ที่เกิดเหตุได้พบกับบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อเป็นรถบรรทุกน้ำมันมาเต็มคันขนาด สี่หมื่นสามพัน ลิตร หมายเลขทะเบียนกรุงเทพมหานครสีเทาตรงรถตกถนนพลิกกว่างห่างท้องล้อรถชี้ขึ้นฟ้ามีกลิ่นน้ำมันดีเซล โชยออกมาจากรถคว่ำ ในตัวรถยังพบคนขับรถติดคาซากเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย ใช้อุปกรณ์ตัดทางนำร่างผู้เสียชีวิตออกจากซากรถทราบต่อมาชื่อนายสุทธิพงษ์ถาวรอายุ สี่สิบ ปีชาวตำบลคลองอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาอยู่ในสภาพคอหักพับเสียชีวิตคาที่ด้านหน้ารถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ จากการสอบถามเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยที่มาถึงจุดเกิดเหตุบอกว่าจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งลงเนินคาดว่าคนขับอาจจะหลับในเมื่อรถวิ่งเข้าทางโค้งมารถได้หลุดโค้งตกไหลทางพลิกคว่ำตกถนนไปหงายท้องอยู่กลางร่องถนนยังดีไม่เกิดประกายไฟทำให้ไฟลุกไหม้อีกจึงประสานรถน้ำใกล้เคียงเข้ามาสแตนบายเพื่อป้องกันและช่วยเหลือหากเกิดประกายไฟอีกทั้งยังได้ประสานไปยังบริษัทเจ้าของรถให้นำอุปกรณ์และรถมาเปลี่ยนถ่ายซึ่งทางเจ้าของรถหรือทางบริษัทรถคันดังกล่าวนั้นทราบเรื่องแล้วอยู่ระหว่างดำเนินการและติดต่อรถเครนรถยกเพื่อที่จะ พามาทำการยกกลับเข้าบริษัท ด้านพันตำรวจโทธิติพัฒน์คำรังสีสวสอบสวนสภ.เมืองชัยภูมิเข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุบันทึกภาพในที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานพร้อมจะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงเพื่อหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้อีกทั้งยังได้รอบริษัทเข้ามาตรวจสอบปริมาณน้ำมันและทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเพื่อไม่ให้เกิดการรั่วไหลและป้องกันการขโมยน้ำมันในช่วงที่ทางบริษัทยังไม่เข้ามา คาดว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันและการละกามรถที่เกิดอุบัติเหตุออกจากบริเวณจุดเกิดเหตุจะแล้วเสร็จ ในค่ำวันนี้และประสานจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองชัยภูมิเข้ามาอำนวยความสะดวกบริเวณจุดเกิดเหตุเพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อนและป้องกันการเกิดประกายไฟอีกด้วย